สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องเก่งแต่ปากนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะไปตลาดหัวถนนครับผม ไปเที่ยวงานรถคลาสสิกนะครับ แล้วเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมพาแฟนมาเที่ยวงานรถคลาสสิกนะครับผม ดูรถดูอะไรไปถ้างั้นเดี๋ยวเราบรรยากาศในงานเป็นไงรับชมเลยครับ ไปเลยครับผม ไปครับ ตลาดหัวถนนเดี๋ยวเรา เข้ามาก่อน โอเค Let's go man ต้องยังไง ต้องถอยหัวเข้าหรือเปล่า ข้างนี้ไหมครับ ข้างนี้ไหมครับครับ เราก็มาถึงที่ตลาดหัวถนนวินเทจนะครับผม ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์นะครับ ใครนะครับที่อยู่ใกล้นะครับ หรือว่า อยากมาเที่ยวดูอะไรคลาสสิกนะก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับผม เพราะวันนี้เป็นวันเปิดตลาดวันแรกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมในงานบรรยากาศเป็นยังไงไปชมเลยครับผม ไปครับ กราฟฟิตี้ ดูก่อน งานอย่างอาร์ต ไปดูรถดีกว่า ส่วนคันนี้รายละเอียดยังไงดูที่ช่องเอา เดี๋ยวไปรีวิวที่นู่นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วผ่านไปเลยอย่างรวดเร็ว เป็นทิวเลย
ค่ะ
ใครชอบคลาสสิกตรงนี้เลยเป็นทิว
คุณหมิงน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะไข่หมึกทอดทะเลรวมโหร้อนๆเลยอ่ะหอมๆอันนี้
เฮ้ย รถป๊อป
คุณน้องคุณน้องคุณน้องทานแล้วเรียบร้อยแล้วรีบโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยโอ้
นี่ ZX เรียงกันเลยอ่ะ โอ้ นี่ติโก้คิตาโกะ แต่สภาพกิ๊บหมดเลยนะ
เออ เต็มถ้วยเลยค่ะเต็มถ้วยเลย
โอ้สภาพโคตรดีเลยอ่ะ มาโชว์ในงาน โอ้ถ้าใครไม่มางานนี่บอกเลยไม่เห็นของดีๆอย่างนี้นะ หาสภาพนี้บ้านเรานี่ยากมาก ตอนนั้นดูรถโชว์ก่อน รถจอดโชว์หมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดู ของกันดีกว่าว่ามีอะไรมาขายบ้างนะ วันนี้มันดู เรโทรนะ ของแบบดูเป็นของใหม่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นที่เล่นเทปนะ กูหาไม่ได้นะตอนนี้ไม่มีแล้ว นี่หมวกกันน็อก ก่อนนะ มานี้ก่อน กันนะ ขอไปดูนี่หน่อย Honda หน่อย Honda ดูซะก่อน เมื่อก่อนรถมันเป็นดำนะดำหน้าหลัง สภาพโคตรดีเลย หาของดียาก อันนี้รุ่นพี่ ซื้อครับรุ่นพี่ ไม่แน่ใจว่า400หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่ รุ่นพี่ของ C125 แต่คันนี้นี่ยางขอบขาวนะ มีโมมาหน้าซิ่งอยู่ ไปดูของเลยก่อน โอ้มีจ็อบมาอีกแล้วอ่ะ เสียงโคตรดีเลยอ่ะหุ้ยหลอดไฟนะ งานเก่า มีหมวกกันน็อกวินเทจด้วย วิทยุเครื่องมือ นี่ส่วนของเล่น แล้วก็ไหล่แต่งนิดหน่อย มีกระจกป้ายทะเบียนแต่ ไฟ แต่อันนี้เจ๋งดีนะ เทปคาสเซ็ตนะ แบบ ตอนนี้ไม่มีใครใช้แล้วอะ สมัยนี้เลยอะ80 90เลยอะ มาเดี๋ยวเราไปซอยนี้ก่อนไป นี่งานเก่า พวกนี้ ใครขับรุ่นไหนมาดูได้เลย ไฟเยอะมาก เพียบเลย ดูล้อ อะไร แต่กระเป๋าน่าซื้อมากเลยนะ ที่ใส่ตัว อุปกรณ์มา เป๋าสมัยก่อน นี่ ปัดน้ำฝนบอส ของเยอะมากเลย
ก็มาผสมกัน นะครับ โอ้น่าทานมากเลยเอาละครับผมก็ขออนุญาตนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลานี้นะครับผมก็ตลาด
อันเนี้ย เป็นเหมือนขุมสมบัติ
หัวถนนวินเทจนะครับเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วตลาดหัวถนนวินเทจนะครับเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะครับและเราจะเปิดทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์4
ใครอยากได้ ต้องมานั่งดูทีละชิ้น ค้ากันมาแต่ของสภาพดี
โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม
มีทั้งงานเก่างานใหม่สลับไป
และเรายังพอมีล็อกนะฮะที่เหลือที่สามารถให้ทุกท่านนะครับได้เข้ามา
สวย โอ้ย
ขายสินค้าจำหน่ายสินค้ากันได้ซึ่งปีนี้ฟรีนะครับสามารถติดต่อที่เฮียเล็กที่โอ๊ตที่ท็อปได้เลยนะครับ
ทางด้านนู้น อันนั้นเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นของมือสอง อันนี้ก็ นี่ก็ของ มีชิวรถขายด้วย น่าจะแท้นะชิวญี่ปุ่น
รักลูกมาก
อันนี้ก็เป็น
รักลูกมากขอสาม
ของเล่นอะไรมือสอง ชอบไหนก็มาดู
ยกมือพ่ออันนี้กี่ขวบ
เพราะอันไหนมัน
5
อันนี้มันนุกฝาน้ำมันฝา
กี่ขวบคะ
หม้อน้ำอย่างเงี้ยต้องลองมาดูว่ามันของตรงรุ่นหรือเปล่า แต่ หลังถ่ายเสร็จน่ามาเดินดูมากเลยเนี่ย
โอเคของพี่กี่คน
อันนี้
สี่คน
นี่พวกไฟไปแล้ว
โอเค
อันนี้ก็สายแคมปิ้ง
ใครเอารถใหญ่
แคมปิ้งมาอย่างนี้เลย ยังมีฝั่งอาหารนะครับผม ถ้าชอบกิน สตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารที่แบบ แนวแบบว่าอินดี้นะก็มาที่ตลาดก็มีขายนะ ผมนี่ถ่ายเสร็จต้องกินแล้วเพราะเริ่มหิวแล้วไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เริ่มหน้าหนาวแล้วต้องมี กินกันแก้หนาวหน่อยนี่มี โปรเจคเตอร์ถ่ายบอลด้วย ใครอยากกินเบียร์ก็กินนะครับแล้วก็มีการแสดงบนเวที การมาเที่ยวงาน ตลาดหัวถนนวินเทจนะครับผมก็ตลาดถือว่าคึกคักนะครับมีของอะไรเยอะ รถก็มากันเยอะนะครับใครที่ชอบรถคลาสสิกนะครับหรือว่าชอบสตรีทฟู้ดหรือว่ามาดื่มเบียร์สดอย่างเงี้ย หรือชอบบรรยากาศวินเทจก็เชิญมาที่งานนี้นะครับผมอยู่ริมถนนเทพารักษ์นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบเก่งแต่ปากครับผมคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย